อยากให้เล่านิดนึงว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เครื่องฟอกอากาศที่ได้รับบริจาคมานะคะก็หลังจากใช้มาก็น่าจะได้สักเดือนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอากาศก็แบบถ่ายเทอากาศปลอดโปร่งดีขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกแบบหายใจสะดวกดีขึ้นค่ะ
ตอบโจทย์ในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคไหมคะ
ก็เท่าที่สังเกตดูเจ้าหน้าที่ตอนนี้ทุกคนก็ดูแข็งแรงดีนะคะไม่ได้มีใครเป็นหวัดหรืออะไรยังไงนะคะก็คิดว่าอาจจะน่าจะมีส่วนช่วยตรงนี้ด้วย ค่ะ
แสดงว่าทำให้อากาศที่นี่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
Big Blue O2 มากกว่าเครื่องฟอกอากาศทั่วไป มีฟิลเตอร์ silver nano กำจัดฝุ่น HEPA filter ละเอียดถึง 0.3 ไมครอน กำจัด PM 2.5 เทคโนโลยี ยิงประจุอิออนบวกและลบในออกซิเจน เพื่อกำจัดเชื้อโรคและแบคทีเรีย โดยเฉพาะเชื้อไวรัส มั่นใจในทุกลมหายใจ Big Blue O2 ดูแลสุขภาพและผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน Big Blue O2